สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ
สวัสดีครับ
มาครับ พี่จ่าศักดิ์อีกคือเก่าครับ
พ่อพญาบ่
พ่อพญามื้อนี้ ผู้อยู่เบื้องหลังเดี๋ยวสอน ลุย มื้อนี้เมนูกะเพราเนื้อครับ
เอาเนื้อ
กะเพราเนื้อ เนื้อติดมัน ใส่พริกแกงก่อนจักหน่อย เดี๋ยวคั่วพริกแกงให้มันสุกก่อนนะครับ มาครับ พริกแกงสุกได้ที่หอมแล้ว
เร่งไฟแน่ เร่งไฟแน่
สุกแล้วนี่
เออ เป็นหยังคนอยู่ก็เป็นจั่งซั่น
ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสุกเลย เนื้อมันบ่ ต่อไป
เนื้อลงไป
เนื้อลงไปครับผม
แซ่บเด้อ
เอ้ย คนเดียวเอาอะ
เนื้อยังเนื้อติดมันบ่
เนื้อติดมันครับ มื้อเช้าซื้อกับพี่จ่าศักดิ์
โอ้ กระทะยังไง แม่กินนี่เลยนี่ครับ ออกสองสามคลิปเลยเริ่มดีขึ้นแล้ว
เริ่มได้เรื่องแล้ววะ
เริ่มได้เรื่องแล้ว คืออยู่ คืออยู่
ได้จะไปเปิดร้านเนาะ ร้านซ่อมรถ
ร้านซ่อมรถ
มาครับ เอา เดี๋ยวผัดให้มันสุกจักหน่อยครับผม มาครับ สุกได้ที่แล้ว
โอ้ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้ จะกินเหรอ
บ่ทันได้กินอยู่เด้
ชิมเลยเดี๋ยว เอา ตัวน้อยใส่
คนมักเนื้อ
คนมักเนื้อ ชิมก่อนเลย คืออะไรล่ะ
คือหยัง
คือผัดกะเพราเหรอ
พี่จ่าศักดิ์เราคนมักกินเนื้อครับ มื้อนี้ก็เลยจัดกะเพราเนื้อให้
นี่ เออ
ใส่ในตู้
ใส่ในตู้ขาดบ่ได้
บางคนมาใส่หลาย เอ้า
น้ำตาลใส่บ่ น้ำตาล
น้ำตาลใส่มา
ขออนุญาตใส่น้ำตาลทีเลยครับ น้ำตาลทรายทั้งเบิด
นี่ละแซ่บคือกัน
น้ำหยอดจักหน่อยบิวบ่ นิดนึง
ซอสฝาเขียว
อ๋อ เป็นไงคุณโย่ง
ซอสฝาขาว
ถามจ่าโอมไหมวันนี้
ไม่เครียด ไม่เครียดโย่ง ไม่ต้องถาม
เออ นี่ เออ เอาไป เดี๋ยวมีพนักงานมากินที่เรา
พนักงานส่งตรงจาก กทม.
เออ
กลางกุ้งมหาสารคาม จ่าศักดิ์เฮ็ดนี่ จ่าโอมซิม จ่าโอมซิมนี่สิให้จ่าศักดิ์ เออ จ่าโอมเฮ็ดนี่สิให้จ่าศักดิ์ซิมเด้
เออ
แม่นบ่
มันจะมีน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลละลายนะ เออ
มาครับ ตอนนี้
เอาชิมเบิ่งเลย
เรียบร้อย ชิมเบิ่ง
ทำหน้าที่ชิมบ่
เออ พี่จ่าศักดิ์เอาเราหน้าที่ชิม
ขออนุญาตชิมให้น้องก่อนนะครับ
ต้องผ่านพ่อพญาก่อน
พ่อพญาก่อน แต่พ่อพญาก็มักแต่เนื้อ ชิมแต่เนื้อเด้อ
ชิมแต่น้ำมันนั่นเหรอ เอายัง
ได้การ
ได้การแล้ว กินไหมบิว เอาวะ
เอา
ไว้ใจจ่า
ไว้ใจจ่า เอาวะ เอา
น้ำหยอดจังหน่อย
ใบยี่หร่ามา เดี๋ยวน้ำหยอดจังหน่อย พี่จ่าศักดิ์วะ
นี่คือตักราดต่อ อ๋อ เอาใบยี่หร่าครับ
ใบยี่หร่า
ผัดกะเพราเด้อ ผัด นี่ก็
อันนี้ใบยี่หร่า
เนื้อติดมันผัดใบยี่หร่าเด้อ เออ คือเมนูอะ
บ่แม่นกะเพราเนื้อเด้อ
เออ กะเพราเนื้อเด้อ
เดี๋ยวผัดให้ผักมันสลดจังหน่อยก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดแซ่บ
คนละเมนูบ่มื้อนี้
คนละเมนูครับมื้อนี้
สิจ่าศักดิ์ตัดหมูป่าไปแล้ว
แม่น แบ่งกัน แบ่งหน้าที่กันครับ แบ่งหน้าที่กัน หัดเรียนรู้กันไปครับ
เผื่อมีลูกมีเมียสิได้ไปเฮ็ดกินเด้อ คนบิว จัดการเลยนี่
นี่ครับผม หัดให้จ่าโอมผัดกะเพราครับมื้อนี้
มา
ไปชิมมือนะ
ซิม ซิม ซิม
โอ้ย ซิมถึงกระตอนเดียว
ซิมถึงกระตอน
นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ
มักจ้ะ
โอ้
ซิมถึงกระตอนมักจ้ะ
เอา ไปกัน
ปิดแก๊ส
ปึ๊บ ผ่านครับ ผ่าน
มาครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม มา เทลงถาด ถาดยังไงมื้อนี้ อืด เมนูวันนี้เนื้อติดมันผัดใบยี่หร่าครับ มาแซ่บๆ เหมือนกันครับ